ปาดน้ำตากราบพระอาจารย์แก้ว มงกุฎดอกแก้ว สวมแล้วร้องไห้โฮ วัดตะโก ช่วยลูกได้ไหม เลดรุ่นใด เหรียญรุ่นใด เพิ่นใช้สู่ภัยอกหัก เสียความฝัน เสียคนหัก ให้ท่องคาถาบทใด สิ่งที่ฝันทยอยหลุดมือพ่อรวยคือที่พึ่งแห่งใจลูกมาวอน ตามเขามาคืนให้ได้ พ่อรวยบอกทางลูกที